ตื่น <laughs> ครับนี่ก็ขอขอบคุณ
เห็นถึงภาระค่าใช้จ่ายของเกษตรกร
ที่เพียงใจโรจนศิลป์ เศรษฐีนีผู้ใจบุญ
นิมิตหมายที่ดีนะคะกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าที่มาเป็นกำลัง
ครับก็เชิญหัวหน้าส่วนราชการต่อเลยนะครับอ่า ร่วมกันไปเลยนะครับ อ่าคุณเพียงใจด้วยนะครับ โมอ่าท้องกันเลยนะครับเพราะว่าถ้าไปเยอะแล้วก็ อาจจะ วัว นะครับใน นะฮะอ่าก็ดูนะครับดูความปลอดภัยให้แรงหน่อยนะครับนี่ครับบรรยากาศดี ลมแรงนะครับคุณเพียรใจนะครับโรจนะครับเข้าไปเลย ไม่ต้องเลี้ยงหมูครับเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยครับ ทำให้ปลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นการเสร็จพิธีนะครับก็เชิญทุกท่านนะครับ
พี่อาร์ตเข้ามาครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับท่านผู้ว่านะครับก็กำลัง จะปล่อยปลานะครับขอให้แขกผู้มีเกียรตินะครับพี่น้องนะครับ เชิญร่วมกันปล่อยนะครับที่แพนะครับขอเชิญได้เลยนะครับ
นี่นี่นี่จุ่ม
แพนี่รองรับได้เยอะอยู่นะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเค หนึ่ง
นะครับสำหรับปลานะครับ
หนึ่ง เออ
ครับพี่ออสครับพี่ออสครับ พี่ออสครับพี่ออส